สวัสดีครับพบกับรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะครับวันนี้เราอยู่กับทางด้านของผู้บริหารนะของ APO ถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่นะเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามก่อนอื่นอยากให้เล่าหน่อยครับว่าเอ๊ะกิจการของ APO เนี่ยมีความเป็นมายังไงเอาแบบสั้นๆนะครับตรงนี้ฮะ
อ๋อโอเคครับอย่างนั้นสวัสดีพี่มาร์คก่อนนะครับครับก็บริษัทเอเชียน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนนะครับหรือ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
APO ก็ดำเนินธุรกิจสกัดน้ำมันปาล์มดิบนะครับแล้วก็จำหน่ายผลผลิตภัณฑ์หลักและผลพลอยได้จากน้ำมันปาล์มดิบรวมถึงทางตัวบริษัทก็มีการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับผม
พี อี เอ ครับ
อืมครับผมตั้งมานานหรือยังฮะ เอ พีโอ
ตั้งมา
นะ
สี่สิบ ปีแล้วครับครับตั้งแต่ปี
โอ้
สองห้าสองหก นะครับ
ครับผมโอ้ทำไมตัดสินใจแบบเฮ้ย APO นี่ต้องเข้า ระดมทุนในตลาดหุ้น
ครับก็จริงๆก็ถ้าเกิดมีเงินทุนเหลือก็อยากจะสร้างความเติบโตนะครับอย่างแรกก็
ครับผม
IPO ที่เราระดมทุนมาเราก็จะส่วนแรกเราจะไปทำโครงการ automation เปลี่ยนจากหม้อนึ่งแนวนอนเป็นหม้อนึ่งแนวตั้งนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัดน้ำมันปาล์มดิบนะครับส่วนที่สองก็
อืม ครับผม
จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนด้วยความที่สภาวะที่เวลาเรารับซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรมาครับเราต้องจ่ายเป็นเงินสดยิ่งถ้าเกิดเรามี
อืม
cash flow ที่มันเยอะๆดีๆครับเราก็สามารถขยายการรับซื้อวัตถุดิบเข้ามาได้
ครับผม เดี๋ยวว่าซื้อมากขึ้นนะพูดง่ายๆนะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวบริษัทยังมีตอนนี้ บริษัท utilization อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับเราก็ยังมี room to grow อีกประมาณ
อืม
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดมีเงินเข้ามาเราก็สามารถรับซื้อเข้ามาให้เต็มกำลังการผลิตได้ครับ
โอ้เยอะเลย อืมครับผมเอ๊ะปัจจุบันนี้พูดถึงในกลุ่มลูกค้าของเรานี่เป็นเป็นใครฮะพอจำแนกได้ไหมฮะ
อ๋อกลุ่มกลุ่มลูกค้าเราก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโรงกลั่นนะครับหรือเรียกว่า refinery อย่างที่อย่างที่จะเห็นในแบรนด์ที่ดังๆก็ไม่ว่าจะเป็นมรกตตาเกสรตาผึ้งนี่เป็นกลุ่มอุปโภคบริโภคกลุ่มลูกค้ารองก็จะเป็น
ครับผม อ๋อ ครับผม
trader ครับแล้วก็โรงสกัดด้วยกันบางทีโรงสกัดด้วยกันก็มาซื้อจากเราครับ
อืม
แต่ว่าสัดส่วนของกลุ่มลูกค้า หลักก็จะอยู่ที่ประมาณมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผมเอ๊ะจุดเด่นจุดแข็งของบริษัทนี้ คืออะไรบ้างฮะ
โอเคครับก็เดี๋ยวต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าอัตราการสกัดน้ำมันปาล์มดิบมันเป็นดัชนีตัวหนึ่งที่จะกำหนดว่า โรงสกัดนั้นๆมีต้นทุนเท่าไหร่ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเป็นส้มมีส้มอยู่สองผลราคาหนึ่งร้อยบาทเท่ากันแต่ว่าส้มผลหนึ่งได้ออกมายี่สิบ
อืม
อ่ายี่สิบ unit อีกอันนึงได้ประมาณสิบแปด สิบแปด unit ราคาเหมือนกัน ของก็ไม่เหมือนกัน
ครับผม
อ่ะทีเนี้ยปาล์มก็เหมือนกันครับอ่าซื้อมาร้อยกิโลนี่ก็ซื้ออีกโรงหนึ่งซื้อร้อยกิโลสกัดน้ำมันออกมาได้ยี่สิบกิโลอีกโรงหนึ่งซื้อมาสิบเจ็ดกิโลอ่ะต้นทุนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับทีนี้เราทำไมเราถึงได้อัตราการสกัดที่ดีคือเราก็มีโครงการ
อืม ครับผม
เอเชียน Plus นะครับก็คือเรียกว่าตัดสุขคุณก็จะมีสุขโดยเราก็จะเอาทีมงานนักวิชาการเข้าไปให้ความรู้กับเกษตรกรในท้องถิ่นถึงการบริหารจัดการสวนแล้วก็เก็บเกี่ยววัตถุดิบที่มีคุณภาพยังไงเมื่อเกษตรกรทำตรงนี้ได้เกษตรกรมาส่งปาล์มให้เราเราก็จะให้ราคาพรีเมียมเขา
อืม ครับผม อืม
ส่วนบริษัทได้อะไรบริษัทก็จะได้อัตราการสกัดที่สูงซึ่งตอนนี้หลังจากทำมาประมาณ หกเจ็ด ปี
ครับผม
ถ้าเกิดไปดูข้อมูลจากสำนักงานพาณิชย์ก็จะเห็นว่าบริษัทมีอัตราการสกัดน้ำมันปาล์มดิบที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของจังหวัดกระบี่และก็เฉลี่ยของประเทศค่อนข้างมาโดยตลอดนะครับ
อืม ครับผม เอ๊ะ เรามีโปรเจกต์ในอนาคตไหมที่จะสร้างทำให้ APO เนี่ยแบบอลังการงานสร้างมากขึ้นคุณจุน
ครับก็นอกเหนือจาก automation ที่ว่าไปจากเงิน IPO นะครับตอนนี้เราก็มีการศึกษาวิจัยว่าเราจะเพิ่มมูลค่าที่ฝั่งต้นน้ำยังไงหรือปลายน้ำอย่างต้นน้ำก็จะมีการศึกษาวิจัยว่าเอ๊ะเราจะทำมาเป็นเพาะพันธุ์ปลูกต้นกล้าได้หรือเปล่า
ครับผม อืม ครับผม
แต่ส่วนปลายน้ำเราก็จะมีการศึกษาตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ว่าเราสามารถหีบน้ำมันเมล็ดในได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราคือ ซี พี โอ น้ำมันปาล์มดิบกับเมล็ดในแต่ตัวข้างในเมล็ดในมันก็ยังมีน้ำมันอีกอันหนึ่งที่เป็นคนละเกรด
อืม ครับผม
เราก็มีการศึกษาว่าเอ๊ะเราจะสกัดน้ำมันเมล็ดในเนี่ยออกมาได้หรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันเมล็ดในเนี่ยอีกหน่อยมันไปใช้ในเรื่อง cosmetic เกี่ยวกับเครื่องสำอางก็ได้เบเกอ้รี่อะไรก็ได้หรือเป็นพวกวิตามิน
โอ ครับผม
E supplement ก็ได้ครับ
อืม เรียกว่าเป็นพวกสารสกัดนะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ครับ
อืม ครับผม เอ๊ะ ผลประกอบการของ APO เป็นยังไงบ้างฮะที่ผ่านมา
ครับ ก็ต้องชี้แจงก็ปีหกสามนะครับปีหกสามผลรายได้ของบริษัทอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบล้านบาท
ครับผม
ปีหกสี่รายได้เรา หนึ่งพัน ล้านบาทปีหกห้าเรากระโดดไป
อืม
สองพัน ล้านบาทแต่ปีหกหกเรา
โอ้
drop มานิดนึงเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเนื่องจากมีภัยแล้งโดนภัยแล้งจากเอลนิโญนะครับแต่ที่อยากจะสื่อให้ชัดก็คือปริมาณการขาย
ครับผม อืม
ซี พี โอ ของเรานะครับปีหกสามเราขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ตันน้ำมันปาล์มดิบ
อืม ครับผม
ปีหกสี่ที่รายได้พันล้านเราขายที่ สองหมื่นห้าพัน ตันแต่ปีหกห้าเราก็ขาย ซี พี โอ กระโดดขึ้นมาเป็น สี่หมื่นห้าพัน ตัน
โอ้โห
แล้วก็ปีหกหกก็ drop ลงมาเล็กน้อยนะครับก็การการที่เห็นว่าเราขาย
อืม
ซี พี โอ ได้เยอะยังไงมันก็คือขึ้นอยู่กับศักยภาพในการหาวัตถุดิบของเรามานะครับก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ว่าปีหกสี่ไปหกห้าทีมงาน
อืม
APO สามารถหาวัตถุดิบเพิ่มขึ้นได้หกสิบสี่กว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ปีหกห้ากับไปหกหกอะครับเราโดนเอลนิโญเราก็หาวัตถุดิบ drop ลงมา สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับผม
แต่พออย่างนี้ฟังดูเอ๊ะมันไปเทียบยังไงกับระดับประเทศ
อ่า ครับผม
ค่าเฉลี่ยในประเทศไทยนะครับจากปีหกสี่ หกห้ามีผลปาล์ม เข้าผลิตในตลาดผลปาล์มสดเข้าสู่ตลาดเพิ่มขึ้นที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทีมงานหาเข้าโรงงานได้
อืม
หกสิบสี่ กว่าเปอร์เซ็นต์ และในปี หกห้า หกหก ที่โดนเอลนิโญผลปาล์มเข้าสู่ตลาดในประเทศไทย อ่า drop ไปที่ สี่ ลดลง สี่ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่เราก็ลดลงน้อยกว่าเขาสาม
เออเออพูดง่ายเราทำได้ดีกว่าเขานะพูดง่ายๆครับผมนโยบายการจ่ายเงินปันผลของ
กว่าเปอร์เซ็นต์ ใช่ก็คือใช่ครับผม
APO เป็นยังไงบ้างครับ
ครับนโยบายการจ่ายเงินปันผลก็จะปันผลอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าหลังจากอ่าของกำไรนะครับหลังจากหักทุกๆอย่างแล้ว
อืม ครับผมนะมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนหน่อยครับตรงนี้ฮะแล้วผู้สนใจหุ้น APO ฮะ
ครับยังไงก็จริงๆก็ทางบริษัทก็ตั้งใจที่จะพัฒนามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาผลิตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพหรือไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ส่งเสริมทั้งเกษตรกรให้มีรายได้สูงขึ้นบริษัทก็มีอัตราการสกัดที่ดีในระยะยาวเราก็มีการวางแผนศึกษาว่าต้นน้ำทางต้นน้ำเราจะเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของเราได้ยังไงยังไงก็ขอฝากหุ้น
อืม
APO ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยครับเราก็จะมีการเปิดจองหุ้นแล้วก็วันที่สองยังไงเราก็จะเป็น
ครับผม
first day trade ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมนะครับผมนะ
ขอบคุณครับ
ครับนี่คือรายการคุยข่าวเล่าหุ้นเรามาพูดคุยกับคุณสิทธิภาสนะฮะ อุดมผลกุลนะฮะถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของ APO นะผมเชื่อว่านักได้ฟังข้อมูลไปแล้วคงใช้ข้อมูลนี้มาตัดสินใจในการเข้าไปเล่นเกม APO กันเราทั้งสองคนต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันนะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ IPO เริ่มมีความสีสันมีความคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะซึ่ง รอบนี้นะต้องเจอคุณสมศักดิ์นะเรียกว่า APM นะเขาเอาหุ้นน้ำมันปาล์มนะหรือว่า APO เนี่ย จะกระจาย IPO เร็วๆนี้นะเทรดวันที่สองเมษายนวันนี้ครับผมนะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเลิกกันบางสวยเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่มาครับ
<laughs> เออเดือนแห่งความร้อนแรงนะอยากให้ พูดถึงเรื่องของราคาของ APO นะครับว่ามันมันมีจุดแบบเฮ้ย เราหน้าเล่นแค่ไหน
โอเคก็วันนี้เองเป็นโอกาสที่มาลงนามนะครับในสัญญาแต่งตั้งผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นของ APO นะครับก็ประกาศราคาไปแล้วนะครับกำหนดราคาจองซื้อที่
ครับผม
ศูนย์จุดเก้าเก้า บาทต่อหุ้นนะครับก็คือ
อืม
เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ
เออทำไมฮะเอ้ยเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าสตางค์นี้คือราคา book value เลยของบริษัท
โอ้โอ้ขายบุ๊กเลย
นะครับ ครับ price per book หนึ่งเท่านะครับซึ่งถ้าเราไปดูคู่เทียบในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
สองสาม ตัวนะครับก็ book value ก็เฉลี่ยอยู่มาสัก หนึ่งจุดห้า
อืม
นะครับ หนึ่งจุดห้าเท่า
ครับผม
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่ใช้ พี อี นะ
เออทำไมฮะ
นะครับหลายไม่ใช้ พี อี เพราะว่ากิจการเอง
เรากลัวว่าเรากลัวว่า
อ่าไม่ไม่ไม่เพราะว่ากิจการของ APO นี้ถือว่าเป็นกิจการที่เอ่อเป็น community นะครับความ
อืม
กำไรอาจจะมีความผันผวน
มันจะสวิงนะพูดง่าย
สวิงสวิงสวิงนะครับมีความสวิงอยู่เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ถ้าเราไปใช้ Price per earning ก็อาจจะดูวูบวาบนะครับแต่ตัว
อ่าครับผม
indicator ตัวหนึ่งที่การ valuation ใช้ได้ก็คือเรื่องของ price per book ที่กำลังจะบ่งบอกว่าวันนี้เองถ้าเข้าใจง่ายๆ
อืม
คือผู้บริหารก็ขายที่ราคาทุนในบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนที่เข้ามาผมคิดว่าเป็นราคาที่ที่ที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็เป็นราคาที่
ครับผม
ให้ให้ gap กับผู้ลงทุนนะครับค่อนข้างดีครับ
อืม เรียกว่าไม่เอาเปรียบนะพูดเนี่ยกูขายราคาบุ๊กเลยนะพูดง่ายๆนานๆทีเราจะได้เห็นหุ้นแบบนี้ที่แบบว่าแหมเจ้าของก็ยินยอมพร้อมใจนะ
ไม่เอา ครับ
ใส่ยาเสน่ห์น้ำมันพายเจ้าของบอก
ไม่ฮะทุบหลังทุบหลัง
ทุบหลัง <laughs> ทุบหลังตุ้ยท้องนะ
ใช่ทุบหลังตุ้ยทอง
เออนะฮะวันนี้นักลงทุนอยากรู้ว่าความแข็งแกร่งทางการเงินของ นะ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ถ้าฐานะการเงินนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่รุ่นสามเข้ามาบริหารนะครับก็เปลี่ยนสไตล์ที่จาก conservative เป็น aggressive มากขึ้นธุรกิจทำมาสี่สิบปี
ครับผม
ที่จังหวัดกระบี่นะครับถ้าไปดูตัวเลขสามปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ารายได้เติบโต เท่าตัวเลยนะครับในสามปีที่ผ่านมาด้วยเหตุผลก็คือคนรุ่นใหม่ด้วยมีความ
อืมครับผม
aggressive ในแง่ของการบริหารจัดการด้วยนะครับแล้วก็บวกกับปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมามันเริ่มมีการที่
ครับผม
demand ในแง่ของผลผลิตปาล์มในแง่ของ global demand เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้บริษัทเติบโตขึ้นค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความน่าสนใจที่บริษัทน่าจะโตไปได้อีกเยอะเพราะว่ายังอยู่ในกิจการที่เป็นโรงโรง
ครับผม
ภาษาในวงการเรียกโรง crushing นะครับโรงหีบนะครับ
อืม
ขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดยังไม่ใหญ่ก็ยังโตได้แต่เนื่องจากว่าประเทศไทยในช่วงย้อนหลังไปสามปีที่แล้วนะครับผลปาล์มที่เริ่มมีการปลูกเมื่อสามปีแล้วจะจะออกมาเป็นผลผลิต
ครับผม โอ
ตั้งแต่ปีนี้ปีห้น้าเป็นต้นไป
ครับผม
นะครับเพราะว่าปีที่แล้วผลผลิตอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันมีเรื่อง เรื่องภูมิอากาศเอลนิโญนะครับมีความแล้งนะครับก็ทำให้ผลผลิตออกมาไม่มากแต่บริษัทก็ยังรักษาการเติบโตได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องผลผลิตที่ออกมา
ครับผม
ตามที่คาดการณ์นะครับเราก็เชื่อว่าบริษัทยังโตได้พอสมควรนั่นคือเรื่องโอกาสในการเติบโตแต่ถ้าฐานะทางการเงินบริษัทไม่ถือว่าเรียกว่าแทบจะไม่มีหนี้สถาบันการเงินนะครับหนี้ที่มีอยู่ก็เป็นหนี้เงินทุนเวียนที่ใช้อยู่กับสถาบันการเงินการระดมทุนในครั้งนี้
อืม
ไม่ได้เอาไปชำระคืนหนี้สถาบันการเงินเอาไปเสริมในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนนะครับก็อาจจะทำให้ต้นทุนทางการเงิน
ครับผม ก็ต่ำลงอะนะพูดง่ายๆอืมครับผม
ดีขึ้นต่ำลงอีกแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะรับซื้อผลปาล์มดิบนะครับหรือผลปาล์มสดจากเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าธุรกิจนี้การซื้อผลปาล์มสดที่เป็นวัตถุดิบหลักต้องซื้อเป็นเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นการมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นก็จะมีความได้เปรียบเมื่อเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมครับ
ครับผม ครับผม ครับผมเรียกว่าวันที่สอง APO เขาจะเข้าเทรดแล้ว
ครับ
ในฐานะที่เราเป็น APM นะ เราคิดว่ากระแสการตอบรับเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนฮะ
สองสามปัจจัยนะครับปัจจัยที่หนึ่งช่วงนี้กระแสหุ้น IPO ก็ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับไม่
ครับผม
ไม่แพนิคเหมือนปีที่แล้วนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเราคิดว่าการกำหนดราคาที่เรา
อืม
ได้คุยทำความเข้าใจผู้บริหารน่าจะทำให้ผู้ลงทุนมีมีแกปมีส่วนลดในการที่จะลงทุนแล้วก็ เข้ามาลงทุนแล้วให้ผลตอบแทนได้นะครับอันที่สามก็คือว่าเราคิดว่าในแง่ของ ขนาดของจำนวนหุ้นของ APO เองนะครับ
ครับผม
จำนวนหุ้นมีแค่ร้อยล้านหุ้นนะครับเทียบเป็นการระดมทุนในครั้งนี้เก้าสิบเก้าล้านบาทเท่านั้นเอง
อืม ครับผมน้อยมากเนาะ
นะครับ นะครับบวกกับหุ้นทั้งหมดที่เป็นหุ้นเดิมนะครับผู้บริหารยินดีที่จะล็อกไว้ทั้งหมดหนึ่งปี
โอ
โดยไม่มีการเข้ามาซื้อขายถ้าพูดง่ายๆคือมีจำนวนหุ้นที่มีมูลค่าที่
้ ครับผม
IPO เข้ามาซื้อขายอยู่แค่เก้าสิบเก้าล้านบาทหรือเก้าสิบเก้าล้านหรือร้อยล้านหุ้นเท่านั้นเองครับ
ครับผม อืมครับผมอันนี้คือในฝั่งของมุมมองของ APM นะผมเชื่อว่านักลงทุนฟังแล้วเนี่ยคงอุ่นใจนะวันที่สองเรามาลุ้นกันมาเก่งกันครับนี่คือรายการคุยข่าวเล่าหุ้นเราทั้งสองคนต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ชมกันนะพบกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ